วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผมโยโอเคครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับเจอกันนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับแล้วก็วิดีโอใหม่ก็จะลงอีกวันหนึ่งนะครับก็คืออีกคลิปถัดไปก็จะเป็นตัวละครต่างๆนานานะครับผมก็จะรีวิวตัวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่ผมต้องแลกนะครับไอ้ blue gem นะครับแล้วก็ไอ้ตัวของโกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็ที่หลังแบนเนอร์โลกที่หนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวสี่ตัวนั้นนะครับต่อมาก็คือตัวละครที่เป็นตัวละครเงินนะครับอันนี้เรียกได้ว่าถ้าใครที่อยากจะได้ตัวละครนี้จำเป็นต้องไปในโลกที่สามให้ได้นะครับแล้วก็ไปเล่น Infinite นะครับหรือว่าทำการจัดการ enemy นะครับในโลกที่สามนะครับให้ได้ หมื่นห้าพัน ตัวอะไรอย่างนี้คือผมแนะนำจริงๆครับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับแต่จะดีขนาดไหนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูในวิดีโอถัดๆไปนะโอเคครับในวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอรบกวนนะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับผมจะแจกโค้ดครับผมซึ่งเป็นโค้ดที่เรียกได้ว่าโค้ดดีมากๆครับให้ Stardust นะครับทั้งหมดสามารถสุ่มได้สี่ครั้งเอาง่ายๆนะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถ้าสุ่มสามครั้งฟรีหนึ่งครั้งนะครับสำหรับแบนเนอร์พิเศษนะครับต่อมาก็คือให้ gem สามพัน gem ครับตัว อี เอ็กซ์ พี อีกประมาณเออสี่ตัวนะครับผม อี เอ็กซ์ พี หกดาวสี่ตัวนะครับก็โค้ดนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลเลยนะครับก็คือคุณสามารถใช้เวลศูนย์เนี่ยคือสมัครใหม่มาปุ๊บคือใช้ได้เลยนะครับต้องเป็นเซิร์ฟ V ด้วยนะถ้าไม่เป็นเซิร์ฟ V ก็คือต้องหาเซิร์ฟใหม่ๆนะครับก็ถ้าใส่ไม่ได้ก็เข้าเซิร์ฟ V เอานี่ครับมาครับได้มาประมาณเอ่อนี่ครับเออใช่สี่ตัวจริงๆด้วยนะครับผมสำหรับตัว เอ็กซ์ พี นะครับสำหรับโค้ดก็คืออันนี้นะครับนี่นี่ delayp เอ๊ะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าตั้งชื่อคนนี้ทำไมไม่รู้ว่า delay อะไรหรือเปล่านะครับก็นี่แหละครับผมอัปเดตนี้นะครับขอให้สนุกนะครับมีหลายๆตัวนี่น่าจะ meta นะฮะก็ลองดูหลายๆวิดีโอแล้วก็ตัดสินใจเอานะครับซึ่งส่วนตัวผมมองว่าตัวละครหลายๆตัวเนี่ยเก่งเลยนะครับเอาล่ะเจอกันในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะผมในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ